โอ้ติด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 
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะว้าว
ปะนิ่นปะนิ่นปะนิ่น
ติดปลาอะไรล่ะยาเจียนี่
ปลาอ้อยนั่นเลี้ยว
ปลาหอยโอ้ย สงสัยเม็ดหอย
ติดปลาอ้อยแล้วได้มาสามสี่ตัว
โอ้ น่ะสามตัว
ไอ้ยะ
ไอ้ยา อืม ตัวต่ำกันเลยเนาะ
อืมที่หอยตรงไหน
มันจะออกตรงไหนจริง อย่าอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้น
เดี๋ยว
ฮะ
รูดออกได้ไหม
ก็ว่าจีรูดนี่ดิ
น่ารูดได้เยอะเจ็ดเซนรูดได้เยอะ
ไอ้เนี้ย
ระวังมันต่ำมือได้
อืม
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าครับพี่น้องพญายูกับมาน้ำคือเก่าครับ
อืม
คุณถือคือถังล้อเลย อ่ะครับมื่อนี้บ่าวลอนจีมาลองเบิ่งป่านะครับเนาะ คือบ่าวบ่าวลอนซื้อเพิ่นไว้เด้อครับน้ำบ่อนี่เพิ่น ซื้อเพิ่นไว้ขุดอ้อยครับผม ซื้อเพิ่นไว้ไปสูบไปขุดอ้อยอยู่นะตรงข้ามกัน
อืม
ห่างกันบิ่งน้าเดียวครับผม เดี๋ยวสิ มาลองเบิ่งนะ
ไม่ได้เอาเลยแหละอืม
มาลองเบิ่งน้ำลึกด้วยครับผม น้ำประมาณสี่หาเมตรนะครับ
อืม
ฮะ
สี่สี่ห้าสี่เก้าเมตรนี่แหละ
ไปทางคุณเลยไปไปทางพี่ไปทางพี่
อ่ะตรงไหนตรง ไหน แล้วก็อะไรดินทวดทวด มันจะเจ๋งไงปะ อย่าไม่ หามันอยู่เลาะฟังอยู่นี่ หากินยาอยู่ฟังอยู่นี่บามลูก ไม่บอกก็งานช่วงกันเนาะ
อย่าง นี่ท่านได้บานเลยเหียเกาะละ
โอ้ยเกาะแต่นานเลยแหละ
นี่
อืม ดูเว้ยอืม มันหวานแหเกาะว่ะ แต่เจ็ดเซนได้นี่
นั่นแหละพี่อีคือเราครับ
อืม
รอมันก่อนให้จะเอาไง
อันพุทธก่อน
เนาะ
อืม
พูดก่อนถ้าพูดก่อนก็ต้องนั่งลงก่อน
เออ อืม รอก่อนสักหน่อย
รอก่อนรอก่อน
ให้เราไปชุดหน่อย
ไหน
พูดดิ
หามาไป
อะไรหรอนู่นควนกุ๊บไป
โอ้ยอีหลีนี่โอ้จุดอ้อยอีหลี
ก็ดูน่ะควนกุ๊บไปนู่น
สงสัยเขาไปจุดอ้อยพี่แขก
ของแขกของ
ควันดำปีเลย
อืม ใครตัดแต่ว่า
ข่อยว่าไม่ต้องร้อนผุดดอก
เอาวะ
น้ำน้ำลึกเนาะ
เอาวะไปนู่นนี่ตัดตรงๆต้องเดินเดินนู่น
เอาเถอะ มาเดินนี่นี่มามามาเดินนี่ก็เดินนี่
อืมเดิน เอาลองดู
มาตามคำขอเลย
เขาไม่เคยหวาน
เนี่ยบ่บ่เคยว่านเหเนาะ
อืมบอกไม่เคยแล้วหวานแล้ว
มันลองมึงได้เจ็ดเซน
ว้า
ลูกหาโลสาม
ก็ดูมันปลาบึกมันติดพุ่งเลย
นะ
ปลาบึกว้ายเสียขาดเกาะตก
หัวอับเลยแล้ว
<laughs> บวกกับบ่ห่วง เป็นไงมีเม็ดไหม
เดี๋ยวก่อนเหลี่ยมตามองไม่เห็น
แม่นเที่ยงตะวัน
เหลี่ยมตาเนาะ
อืม
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย เงียบจ่อย
เม็ดคือพูดอยู่เนาะ
อืม
อยู่เนาะ มันเม็ดอยู่ในเหียข้างนอกเหีย
โอ้ยปลาซิวลูกวะเว้ย นั่นน่ะ
เห็นไหม <laughs> เม็ดปลาคือปลาซิวนี่
เออ ปลาซิวลูกเว้ย
นี่
เม็ดอืมทำเม็ดมันนั่นแล้วนี่
เดี๋ยว
มันเม็ดเตะ
ตาลายเนาะ
ไม่มีหน้าบ่แม่นเม็ด
ตาลายนี่
เม็ดนี่เม็ดจริงๆมาฮะ
จักเดี๋ยว
โอ้ยปลาซิวลูกเว้ยมันลอยขึ้นได้บัดเดียวเว้ย
เม็ดบ่เม็ด
บ่แม่นเม็ดตัก ยังสาแท้ มันต้องไปวันทั้งหมดเลย
นี่นี่ขึ้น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 มีเม็ดด้วย
นี่ นี่นี่เออมันเข่าเผาแล้วนะ
นี่ ขอพ่อ
แสงก็เข่าเผาแล้วนี่มีเม็ดนี่ จับสายจะไหนละมันจะพาไป
มีพาเรียน
มันพาไป หาแหบ่เห็น
เจ็บที่บกระตุก
โอ้มันจะกระตุกไงเนาะ
เนาะน้ำลึกเนาะ
เออน้ำลึก ดึงขึ้นมาเถอะนะ โอ้ย นึกว่าจะปล่อยขวดนิด เป็นไง อืม
บ่รู้พร้อมแล้วว่ามีใหม่บ่
อืมไม่รู้แล้วไม่เคยหวานเนาะ
มิดยังล่ะ
น่ะมิดดึงมา มันเม็ดตา
โอ้โหเลย
มิดดึงมาเลย ที่ตัวใหญ่เด้อ
ตอนคอยมานั่งเบิ่งเหมือนพูดมันลอยอยู่เดิน
ปลานิน ปลาเพียน
เย็น
เออ ปลาช่อนก็มีตัวใหญ่นี่
เอาติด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 
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ปะนิ่งปะนิ่งปะนิ่ง
ว้าว ติดปลาอะไรล่ะยาเจยนี่
ปลาอ้อยนั่นเลี้ยว
ปลาหอยโอ้ย สงสัยเม็ดหอย
ติดปลาอ้อยแล้วได้มาสามสี่ตัว
โอ้ น่ะสามตัว
ไอ้ยะ
ไอ้ยา อืม ตัวต่ำกันเลยเนาะ
อืมที่หอยตรงไหน
มันจะออกตรงไหนกิน อย่าอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ได้ปะ
ฮะ
รูดออกได้ไหม
ก็ว่าจีรูดนี่ดิ
น่ารูดได้เยอะเจ็ดเซนรูดได้เยอะ
ไอ้เนี้ย
ระวังมันต่ำมือได้
อืม
พี่น้อง
หันไปแท้ แต่สามโลแล้ว
เดี๋ยวปูอยู่ฉัน
ฮะ
หาบนหอยก่อน
หอยต้นใหญ่หนึ่งไป
เนี่ย
หอยไหน
เนี่ยต้นใหญ่นี่ ต้นน้อยดีกว่า
เอาต้นไหนก็หอยเถอะเอาอ้อยออกกันมากะ
เนาะ
ได้ดอกใครมาตัดอ้อยอยู่ลงนอ โอ้
ตัดยนลงให้ปลาเนาะ
หากินนี่
ปลากินนั่นแล้ว โอ้ยเลี้ยงปลาง่ายกัน
อืม เลี้ยงกันนั่นน่ะ
เจ็บไปโยนลง จะไปล้นโยนลงอีกเนี่ย
ฮะ
มันจิก่อเหี้ยอีกกัน
โอ้ยโยนลงตรงนี้ ไม่โยนไก่เนาะ ติดสี่ตัวน่ะจะว่าสามตัวได้ไง
สี่ตัวนี่
เออเนี่ย อ่ามีแต่นินล้วนๆเลย ออกมาเถอะที่นี่ นั่นอืมโต๊ะเพิงเลย ไหนดูอีกดูตัวนี้ ตัวนี้มันจะออกตาได้นี่ มันต้องออกตรงมันปิ่นเผามัน ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆต้องจับ คำเผา
นี่
อืม
ออกเผาดิตัวใหญ่ๆ
ต้องออกป่องมัน ไหนป่องมันอยู่ตรงไหน
รุ่นเนี่ยมันลอยเต็มบ่อเลย
นี่นะ
อืม
ปลาถูกคือจะขักเนาะเต็มบ่อ
ลอยเป็นฝูงเป็นฝูงเลย
เออปลามันเพแล้วล่ะเอามาปล่อยนานนะ
จักเป็นได้ปล่อยบ่ปล่อยเท่ากับบ่ฮู้นะ
เฮ้เฮ้ ปล่อยไหม บ่ปล่อยกับมาจากไหนหรอ นั่น
ออกไป
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ
เก็บบัด
อืม ปลามันบ่เคยหวาน อืมอ่ามันจะออกตาหรือมันจะออกหู
ออกหูน้ำ
ออกหูเลยอะไรตัวนี้ ทั้งความ
ถังคือจีขวม
อืม ทั้งตะแคง ออกมา เฮ้ เดี๋ยวมึงอย่าด่วนทำแหวหยิก
จะยึกนี่
เสียมันจีบออกมัน ติดตาน่ะเออ
โอ้มันเข่าตา
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วนี่เอาเอาหางออกฮะ
หางออกนี่
เอาหางออก ตัวอู้ อะไร อู้เนี่ย ขับแต่ว่า
ปลาคอไม่ได้ตัวนี้
นี่นะ
นี่เลย
ไอ้เดี๋ยวก็นะ
ปลาคอมันยาก
อืม
น้ำลึก
มันไม่ค่อยอยากคิดบ่ทันมัน
ปลาคอมันยากที่
เสียนั้นเหรอตีหัวลานทะเลแท้
ยังวะ
มุมนี้เลย มึงเอามุมไหน
อ่ะพี่น้องเอามุมไหมเมื่อกี้
เอาจวด
ลองหันเอามุมพุด
เออ
อันนี้มาเอามุมพี่ โอ้ยหัวเลย
มันเกิดบ่ขัดเว้ยคิดดิ
โอ้โห
อืม
ติดหนึ่ง
คิดจบ
ขาจอม
อืม
ได้มันยาวน้ำเลย
บาดเนี่ยนั่นนี่เรื่องลุกเลย มันออกยัง ทางมันบอก น่ะมันเสียหลายเนาะบุกคือยังบุกไปไหนเป็นเนาะ มันก็บอกคือบกวะ บ่ได้ทำไมไม่บก จะจะตักกัด
โกะหัว
เฮ้ย เหี้ยก็ขาดบ่ถุง
ตักเองเนาะ
เออเกี่ยวว่าทักเป็น ถือไหมอีกที่นี่ว่าถืออยู่นะ ถืออยู่นะไม่ใช่ถือหน่อยอีก ถืออยู่นะ ถือถือถือ
หัวข้าตะเกาะอยู่
อืมมันถือตัวใหญ่เนี่ย ตรงนี้ ถึกถึกถึกเจ้าปันนั่นถึกนะวะ ตอนปลานิ้นใหญ่เนี่ย
สอง
สองตัว ตัวเนี่ยปลา สามตัวโลสี่ตัวโล
คือตัวโลเลย
อืม ออกได้ไหม ดูตา ตาเหรอ อืม จะดินจะดิน อืม ไม่ออกไปเลย ออกไปเลย มันจะออกอยากปานนั้นบ่ กดหลังมึงดิบ อืม กดหลังมึงดิบ อืม
อ๋อหลุดออกไปที่ไหน
อืม อืม นะ
ต้นไม้ต้นนั้นไปไกลไม่ได้ดิ
ไหน
ไปกันเต็มต้นเลย
ไหนต้นไม้
ต้นท่อน
โอ้มันกินทอนดิอุ้ยกินอย่างใหญ่เลย
ไงเหรอ
บูบเลยเนี่ย
อยู่ข้างเตียนเว้ย
สงสัยปลาขอด้วยนะ
อยู่ข้างเตียนเนาะ
อืมแตนนะ
อืม
แตนสำลีนี่
จะล้ำเนาะ
แตนลามว้าถู
เต็มต้นเนาะ
อืม อย่าไปไกลมัน หมอมันคุมแบบบุยุดถึงได้โดดลงบ่อเลยเอง
นั่นเดียว
<laughs> ดึกงานตายพอดี
มุดน้ำหนีวะให้ได้
เออ เออ
เอาไม่ออกเนี่ย
เนี่ยได้หกตัวเลยเด้อ
แหมันบ่บานแหมันของจอมเมื่อกี้นี่เนาะของได้
อืม อืม
แหมันกว้างมันไป
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ครับ
แบบนี้ ปรับเลยเนี่ย
บ่ประทับเนื้อ
เออ ไปหาแตนแตนเนี่ยจอดเย็บทีนี้
ไม่
ไหน
ยะ
นี่เหรออะไรล่ะ คุณคิดคึกขับเจ็บ
บ่บ่อันนี้จอมเหเอ้ยเอาเห
อืม
ฮะง่ายมุม
เอาเอาอีก
เอาจุดมุมมาที่
เออ มุมมันร้อยที่ตัวใหญ่อะ ตอนนี้มันจะแตก
เนาะ
เออ
มุมนี้เนาะ
มุมนี่แหละนี่ไปไป ยับไม้ไป
จับไป
เออไปตรงนั้น
ไม่เชื่อโดนกองสะเดาเราไป
เฮ้ยไหนของเราไหน
เดาเอา
อย่าไปไกลหลายเห็นมุม
นั่นมันเกาะอีกอะ
มันก็รับ อืม มันก็หิวไปอีกที
แค่มันพันนี่อย่างของมันตรงนั้น
อืม
ประจำเลยข่อยก็บ่รู้กันมันพัน
อืม ปลาใหญ่มันตื่นออกจากฝั่งแล้ว
อ่ะ เปไปจังน้อยรอบนึง
เออพอดูเม็ด
เอาเทียบปลาคอใหญ่มันตื่น
อืมตื่นมาลำเลยเนี่ย
แต่ว่าปลาตะเพียนมันอยู่มุม
ไหน
ปลาตะเพียนมันอยู่หน้า
มุมนู่นนี่ อืมเห็นนี่
เห็นเห็นเป็นตัวเลยตัวละโลสองตัวโลกว่า
เออ ปลานิลปลาตะเพียนนะ ปลาสองแนวเนี่ยหลาย ปลาพื้นบ้านก็ที่หลายอยู่
ไหนเนี่ย
มีเม็ดไหม
เสียกระตุกนี่
ว่าสายจะได้จะตุกนะ
เสียกระตุกนี่
อืมว่าตุกแค่เมื่อกี้ฟัง
ก็ว่าจังเจ้าเนี่ย
มันปาดซิวดอด
โอ้ยหาว่าไป
ปลาซิวดอดวะ
ปลาซิวดอดเสียดอีแลนเลยนี่
อืมสักแล้ว มันยึกเนาะ
ปลาซิวดอดซิวเสียดบ่เล่นดอก
ตัวใหญ่มันจะขึ้นเม็ดตัวน้อยๆทำนี้บ่ขึ้นเนาะ
ได้หลายเยอะ
อืม โอ้น้ำก็ไหล
เดี๋ยวสุดน้ำแห้งนี้เอาไปแบ่งเพื่อนกินอยู่
ให้เยอะ เออมันบ่ออกนี่หว่า ดูดู ทำไมนี่บอกเจ้าเลยเนาะ
ว้ายไม่ต้องกลัวยานี่
อืม
อันดับหนึ่งเลย
อืม
ฮัน
ถืออีกแล้ว
ตัวนึง
ตัวเดียวนะโอ้ยทำไมสายกระไดดึง
ตัวเดียวนั่นเนี่ย ยังวะ
โอ้ยโมเมนต์เนาะปลาซิว
ปลาซิวกัดนี่
ปลาซิวดอดครับ
เนาะ
อืม
เปล่า
ตัวเดียว ไม่เคยมีนี่ตัวเดียว โอ้ไม่มันถูกมาทันตะปารุ่นนี้แท้ ตัวใหญ่ไหมบ่ทัน
น้ำมันลึก
อืม อืม หลุดพังเลย อืมอืม เดี๋ยวอย่าออก อืม ไปทางไหนไปทางนู้นวะ
แกดึงไปเลยไล่นั่นแหละแกไปไล่นั่นแหละ
อืมคิดนี่แหละ
ฉันมาข้างนึง
อืม
สวนกัน
ตัวใหญ่กันเว้ย อืม
แล้วแบบปลาไหลตรงนี้
ไหน นี่แล้วเนาะ มันเป็นก้นอะไรมันเป็นได้มัน อย่าตะเกียมบับบับเลย ดินหนึ่งไหม
จัก แกบอกแกสิเปลี่ยนดีอยู่
เปลี่ยนไหม
อืม
ทางสูบนี่ ติดบ่เนาะ บ่รู้ บ่ดินเลยเนาะ
สูง
โอ้สาวแห่งอันนี้ โอ้ สาวได้ไงฮะ
จอบมีเฝ้า ก็ได้เลย
บ่มีบ่มีสักตัว เอาเก็บออกเมื่อเราทำงานแล้วกัน อืม ไป
หน้าเก่า
อืม
ดูเลย
กล่องทั้งหมดเดียว
ดูเลย
บ้ายังจะรู้ไว้เถอะเว้ย
ดูถูกตามไหม
มันตื่นเดี๋ยตื่นไปอยู่ทั้งหุ่นดิ ต้นไม้อยู่ดิ
อย่า
หวานผสมมันเห็นแล้วไง
หน้าฟังนั่นอย่า
อืม
อย่าลงลึก
นี่ น่ะกงกงไม้น่ะบวยบวยเลย มันปลาอะไรวะ ฮึด อืม ปลานี่อะไรที่ถึกนะ
ลองเบิ่งไหมลองเบิ่งไหม
เนี่ยตื่นมือ เออถืออยู่เลยแหละตรงนี้น่ะ
โอ้ยพืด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 
นะ
พืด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 
อืมปลานิ่ใหญ่เด้อ
มันข้ออย่างนี้
เฮ้ยมีอยากไหนก็
เดี๋ยว หนังกืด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 เนาะ
อืม
ไปไงโอ้นี่เราตัวนึง
ตัวนี้นี่ดิน
คนเดียว
โอ้ย คักแต่ว่า
ได้เบ็ด
นะ
เบ็ดมาจากไหนน่ะ
เบ็ดติด นู่นน่ะคันเบ็ดเขาน่ะ เฮ้ ปลาตัว โอ้ มีแต่ตัวต่ำนี่ตัวนี้ ใหญ่กว่านี้บ่
น้ำมันลึกแล้ว
เนาะตัวใหญ่มันบ่ทันมัน
ทันดอกปลาตะเพียนหมูใหญ่ๆเร็ว
อืม ว่าจะจวมเนี่ยพวดเลยเนาะ
อืม
ตัวใหญ่กว่าหมู แต่เจ้าตัวเราเจ็ดตัวนี่
จักดิผู้รู้เด็กเกียคนนับ
อืมบ่ได้นับสิ นี่ติด ตรงนั้นตัวหนึ่ง
อยู่เด้อผิวขาปลายาพี่ยุ
เนาะ
เนาะ
อย่าให้มันตกในป่ายานะ
อยู่ด้วยเด้
โอ้โห
บอกผิวผิวขาปลายายังวะ
อืม ลอยเบือดเลย นี่ว่าไม่ได้ถืออะ แหลงเครื่องบินยัง
ตัวจอมร้อยหนึ่ง
อืม
ประมาณสี่เมตรห้าสิบ
อืม
ตัวจอมเหหิน เหนี่มันเก่าสอง
อืม
ทุกทุกทุกยืบเลยเชือกวิ่งเลย
ไหน
ยืบเชือกวิ่ง
อืม
ลาวเลยเนี่ย
ดึงมาดึงมา
ดึงมาเนี่ย
ยึกตัวนี้
เชือกวิ่ง
อืมบ่แม่นปลาซิวเนาะ
ปลาซิวมันจะวิ่ง
นั่นแหละ อืม คันมันติดเตียนนี่มันถูกดีเนาะปลานิ่น
เม็ดเลยเหรอ
เม็ดป่าเลยดิ เม็ดแห
อู้เม็ดแหก็หาว่าเว้ย
เนาะ
กินคักพูด
เม็ดป่าวะ ป่าละวะ ปลาช่อนใหญ่ดิ เม็ดตำ
ตัวนี้ตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้แล้วเม็ดอะไรเหรอเลี้ยงไว้วะ
อืม
ตัวงามคันตัว
เม็ดแหแล้วว่าเว้ย กูว่าฮะ ออกตรงไหนได้ไปไป
งามคัน
โอ้ยงามไหมตัวต่ำกันก็ตัวนั่นแหละ อืมรุ่นเดียวกัน นี่รุ่นน้อง
รุ่นน้องนี่
อืมมันนั่นน้องนี่รุ่นใหญ่รุ่นพี่
นี่
อีกนิดนึง
อ๋อมันมีพี่กันน้อง
พี่ข้างนอกไหม พี่ข้างนอก
อืมก็ขา
ไม่ ติดจะอย่าดีว่าขาใหญ่คือบ่ติด
ยายผมชอบเนาะ
อืม ติดทีอ่ะ คือบอกยี่นี่
มันเป็นตะปุ่ม
อืม อ๋อ อันนี้เอาไว้แจกจัด มันอยู่ในกลางเนี่ยฝาเนี่ย
ตื่นดิ้งเนี่ย
อืม ตรงไหนก็ตื่นตรงนี้ก็ตื่นอ่ะ ป้าที่นี่ เดี๋ยวนี้ที่ถือคักที่แล้ว ถือ <laughs> ไหม
นั่นเนี่ย
อืม
ทิ้งไปกันได้ไหม
คอยดูคอยดู คอยดูมันขึ้นเม็ด เขาช้อนแล้วมันจะขึ้นเม็ดพุดปัด เขาช้อนจะมีหลายตัวเนาะ
หลายยังเห็นรอยหลาย
อืม
หนึ่งโลสองโล
อืม
สี่โล
นี่สี่โลหลายเนาะ
แล้วมันอยู่ตรงตัวใหญ่
อืม
ประมาณเกือบสองโลเดี๋ยวเจ้าเดินนี่สองโลกว่า
อืม
ตัวใหญ่เยอะตัวยาว
ปลาช่อนตัวกินเข้าเลย
กินปลาหน่อย
อืมปลาช่อนปลาดุกจะมีอยู่ด้วยเนาะ เป็นห่วงแหละปลาดุก ยังแหบ่ขึ้นจิ
ไม่ไม่ ขึ้นยาแล้วนี่
บ่สูงอีกอ่ะ
บ่ ไป
บ่ถือกัน
พอละ
ไปพอ เดี๋ยวมันจะมืดบ่
อืม
<laughs>
หมดเลยมีแต่ยาขึ้นมา
มาฮักตรงไหนออกดู
นั่งดิ
อืม
ฮักนั่งดิ
ออกขึ้น
นี่ก็ได้
อืม
พออยู่พอกินอยู่ครับผมได้
โอ้ยสองสามโลเลย
เก้าตัวสิบตัวครับผม
สามโลได้อยู่นะ
ได้สิบตัวครับผมอ่ะ
อืม
สำหรับมื้อนี้ก็ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
อืม
ไว้เบิ่งกันคลิปหน้าต่อไปครับผมกับบ่าวลอนคนโคราชมักหว่านแหกับพญายูคือเก่าพี่น้อง
อืม อืม
สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีสวัสดีอ่ะ <laughs>